สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปที่สองของเราเนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดผีเรือล่มเนาะสำหรับงวดที่แล้วมีใครถูกหวยกันบ้างท่านผู้ชม ทางช่องของเราก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมนะที่เราไปขอแม่ตะเคียนทองชบานั่นเองนะท่านผู้ชม ทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับคลิป ขอหวยนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็ไม่ค่อยจะได้ทำเท่าไหร่นะเพราะว่าก็มีเรื่องยุ่งๆส่วนตัวเนาะช่วงหลังๆมา ก็เลยทำน้อยลงนะท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ตัวเองอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขที่หัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะในคลิปที่สองของเราเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะบนหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนาะเพราะว่าแอดมินจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะช่วงหลังๆมาแอดมินก็ มีเรื่องปัญหายุ่งๆเนาะเป็นเรื่องส่วนตัวของแอดมินเองนะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยเนาะที่ไม่ค่อยได้ทำข่าวหวยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหัวเรือลำที่สองเนาะ แอดมินก็จะทำคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมเพื่อว่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันรวดเดียวจบนะท่านผู้ชมเนาะ จะได้ไม่น่าเบื่อนะท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่ม ขอโชคขอลาภบ้างเด้อแม่ผีเรือล่มทั้งห้าเนาะ ก็วันนี้ก็เดินทางมาไกลเนาะก็ขอ ให้แม่ผีเรือล่มดลบันดาลตัวเลขให้เห็นด้วยก็แล้วกันเนาะ ให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขาได้เห็นกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อว่าเราจะเห็นตัวเลข ปรากฏอยู่บนหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่ หัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แป้งก็หล่นนะท่านผู้ชม <laughs> ตัวเลขทำไมเห็นตัวเก่าท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ย ตัวเลขเห็นแล้วนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินมองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ หลวงตาเขามีงานอะไรกันครับ
ไหน
เนี่ย
งานแต่ง
งานแต่งงาน
แต่งงาน
โอ้ดีจังเลยโชคดีจังเลย ดีใจด้วยเนาะใครได้แต่งงาน
ก่อน
ตอนนี้แอดมินโสดอยู่ท่านผู้ชม <laughs> หลวงตาหาแฟนให้หน่อยนะหลวงตา
โอ้ยหาที่ไหนได้
แซวหลวงตาก่อนนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้แอดมินก็เป็นโสดอยู่นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเริ่มเคลียร์ตัวเองท่านผู้ชม <laughs> มาโสดตอนแก่นะท่านผู้ชมนะ ตัวเลขมองเห็นอยู่สามตัวนะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าแปดนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะหกห้าแปดท่านผู้ชมหกห้าห้าหก ห้าแปดแปดห้าหรือจะเป็นหกแปดแปดหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเก้าแปดแปดเก้าด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้เนาะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะหกห้าแปดนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหกนะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นเก้าแปดแปดเก้าก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเพราะหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะหกห้าแปดเนาะที่เรามองเห็นเนาะ หกห้าห้าหกห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเก้าแปดแปดเก้าด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมถูกใจกันบ้างหรือเปล่ากับตัวเลขในคลิปคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากคุณชอบคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมิน เทพณัฐกรนะท่านผู้ชมนะเราอยู่กับหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม ที่ วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมมองเห็นใน หน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะสำหรับแอดมินเนาะก็จะขึ้นตัวเลขไว้บนหน้าจอนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับตัวเลขที่เราให้ไปเนาะเก็บไปเป็นแนวทางนะครับ พิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้ไปนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็จะเป็นหกห้าแปดนะท่านผู้ชมนะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ หกห้าแปดหกห้าห้าหก ห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกนะครับ หกกับเก้าเดียวตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมแปดเก้าเก้าแปดกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมหรือวัดเทพชัยมงคล นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ